คลิปนี้เราจะนำลำไผ่ที่เราแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วนะคะ ไปชำลงในวัสดุเพาะที่อยู่ในถุงดำซึ่งเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยกน้องขึ้นมานะคะ สังเกตข้อแรกนะคะจะ มีช่วงสั้นนะคะ แล้วก็เราก็คุ้ยๆดินออก แล้วก็นำลำไผ่ลงไป
มันไม่แช่ตัว1,500 ใช่ไหม
ในถุงนะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็หมุนเล็กน้อยเบาๆนะคะ ให้เขาเนี่ย
ถามจริง
ลงไปลึกนะคะ ให้ข้อแรกที่เรา ได้ทำไว้น่ะ อยู่ในถุงนะคะ อยู่ในดินปลูกนะคะ แล้วใช้ดินรอบๆถุงนะคะ กลบลำไผ่แล้วก็กดให้แน่นนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ